คะ
ใช้เอากล้อง แนวนอนถ่าย
นิวนิวนิวเข้าไป
ใช้มือถือถ่าย
ของพี่แนวนอน
ที่ถ่ายแนวนอน
โอ้โหขอตรงแรงเหรอ โอ้โห ไม่ถึงอ่ะ มัน auto focus ใช่ไหม ไม่ขโมยเพื่อน ไม่ได้ จะเละๆหน่อยนะ เอ่อ ลิงขโมยขนมลิงขโมยข้าว ไม่มากินข้าวเหรอลูกนอนจริงจังเลย ข้าวแกงกินไม่กินผักกินข้าวแกงแม่ แต่ว่าในทุกบทบาทแม่กินอย่างเดียว
โอเคเราตะแกรงออก
ไปนอนแล้ว นอนแล้ว โอเคค่ะ โอเคค่ะ อ๋อโอเคตรงนี้แอมตรงนี้ที่ไหน
ที่เดิม
นอน ขึ้นมาแล้วก็นอน
นี่เราหันมาแล้วมัน
ที่เกียจ
น้องมันนอนอยู่ครับเดี๋ยวมา
ได้ไม่ได้
เป็นนักท่องเที่ยวท่าน เป็นนักท่องเที่ยว
มานี่เร็ว
แล้วเสร็จแล้ว
มาหาปอเป้หน่อย มาหาปอเป้หน่อย มา ไม่ได้ตื่นมา
ช่วง Happy Tips เคล็ดลับความสุขวันนี้เรามีความสุขมาแจกแฟนๆทุกท่านต้อนรับปีใหม่กันเลยนะคะ
มาหาปอเป้หน่อยเร็ว ไปไปทำกันเลย มาเดินมา
ขณะนี้แน่นอนต้องอยู่ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชลบุรี
น้องยังน้องยังเนี่ย เดินมาเร็ว
เพื่อมาตามติดใครคะคุณน้องหมูเด้ง
น้องหมูเด้งยัง
ลูกฮิปโปแคระที่แสนน่ารักซุปเปอร์สตาร์จริงๆดังไปทั่วโลกกระฉ่อนจริงๆและที่สำคัญที่สุดเป็นที่ใฝ่ฝัน One of the dream ที่หลายๆคนต้องมาเจอน้องหมูเด้งแบบตัวเป็นๆให้ได้และวันนี้ล่ะค่ะรีบพาทีมแฟนๆนะคะมาเจอน้องหมูเด้ง เปรียบเสมือนเราเดินทาง
เดี๋ยวค่อยดู
เราจะใกล้ชิดกับเขาเลยค่ะ
หมูเด้งก่อนเดี๋ยวหมูเด้งมาแน่หมูเด้งเดินมาแล้วนะเฮ้ย
ตอนนี้ไปทำความรู้จักกับ
หมูเด้งเดินมาแล้ว
น้องหมูเด้งกันเลยนะคะแต่ขณะนี้ที่เรามองเห็นเนี่ยคุณแม่น้องหมูเด้ง รอน้องหมูเด้ง
ดูป่ะเดินมาแล้ว
เขาจะเดินมา
หมูเด้งมาแล้ว
เอาตั้งหัวมานี่เลย
มามาไปกินข้าว
นี่ใช่ไหมหมูเด้ง มาถ่ายเลยมาเร็วๆตั้งหัวถ่ายเรียกมา อุ้มมานี่
มัมมัมมัม มัม
มาตั้งหัวมานี่ เด้งไว้นี่ไง เห็นไหมคะนี่หมูเด้งเห็นไหมเห็นหมูเด้ง เอายัง และนี่เลยนะคะน้องหมูเด้งถึงแล้วแม่นี่ แม่ ได้ยินน้องหมูเด้งตอนนี้
งับขา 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 กินกล้วยหมูเด้งกินกล้วย หมูเด้งกินกล้วย
และนี้เรา
ไปกินหมูกล้วยเลย
คนแรกเลย
กินกล้วยเลย
น้องตั้งโอจะมาดูน้องหมูเด้งบ๊ายบายสิจ๊ะ
ไปหมด
บ๊ายบายส่งจูบสิคะเร็ว บ๊ายบายค่ะส่งจูบหน่อยสิ น้องหมูเด้งเต้นหมูเด้ง เต้นให้ดูหน่อยเร็ว เต้นหน่อยเต้นหน่อย
อืม
หมูเด้งกินอะไรเอ่ย เห็นหมูเด้งกินอะไรไหม ข้าวโพดกินอะไรเนี่ย กล้วยเหรอ หมูเด้งกินผลไม้เลยกินแครอทด้วย อุ้ยระวังโอ้ ระวังระวังระวัง ดีเลย น้องหมูเด้งเลยนะคะ
หมูเด้งหันมาหาเต้ยด้วยหันมาหาเต้ย
ตอนนี้ด้านหลังของเรา
หันมาให้เต้ยเห็นชัดๆเลย
น้องหมูเด้งตื่นแล้ว ตื่นเพื่อที่จะมาพบกับแฟนๆแต่ขอกินข้าวก่อนอาหารเช้าจริงๆสวนสัตว์เขาเปิด8
อืม
โมงแต่รู้ว่าคิวยาวมากต้องเข้าคิวเพื่ออะไรเพื่อมาพบกับน้องหมูเด้งใครๆก็อยากเจอเพราะเป็นซุปเปอร์สตาร์ของเราน่ารักมากน้องมีอายุเพียงแค่4 เดือนแต่สามารถสร้างทำชื่อเสียงทำรายได้ให้กับสวนสัตว์เขาเขียวจังหวัดชลบุรีมากมาย และวันนี้ จริงๆไม่เคยมา แต่เนี่ยมันดังมากเราก็เลยต้องมาที่นี่เพื่อมามอบความสุขให้กับแฟนๆและ น้องหมูเด้ง มาตั้งโอเข้ามาหน่อย ตั้งโอก็จะมาดูน้องหมูเด้งเช่นกันค่ะ
หมดแล้วกินไม่ได้แล้ว
ได้ไหมอาหารเช้าอยู่นะคะ
ลองให้เปิดได้เลย ให้เปิดได้เลย
ตั้งโอบายบายสิจ๊ะ ส่งจูบหน่อย โอเค
หมูเด้งทำไม
ไหนเต้นหมูเด้งหน่อย
หมูเด้งทำไม
เต้นหมูเด้งหน่อยสิคะเต้นหน่อย
หมูเด้งทำไม หมูเด้งทำไม
หมูเด้ง4 เดือน
จริงเหรอ
แม่ชื่ออะไรนะ
โกหก
แม่ชื่ออะไร แม่เขาชื่อโจนา ลูกชื่อคุณหมูเด้ง
หมูเด้งกินอะไรอยู่เต้ย กินอะไรอยู่
นี่แหละและแล้วเราก็มาถึงตัวเป็นๆของจริงเลย
ถั่ว ไม่ใช่
นี่ทั้งคุณแม่โตน่า คุณแม่ชื่อโจน่า คุณพ่อชื่อโกนี่ คุณลูกชื่อไม่มีโจไม่มีโทแต่เป็นหมูเด้ง เพราะว่าหน้าเขาแบบอ้วนอ้วนกลมกลม ใครไม่รู้นึกว่าลูกหมูจริงๆแต่มันไม่ใช่ มันคือลูกนี่เลยนะคะ ฮิปโป สวยมากเลยตั้งโอเห็นไหมเห็นหมูเด้งไหมคะ เห็นยัง เห็นไหมหมูเด้ง น่ารักเลยเอา ถ่ายรูปดิถ่ายตั้งโอกับหมูเด้ง โอเคเอายัง
เอาเลยครับ ครับ
วันนี้เราก็ต้องติดเทรนด์ไปกับเขาด้วยเพราะว่าน้องหมูเด้งมันดังไปทั่วโลกหลีก็เลยพาแฟนๆนะคะที่มากับหลี มาพบกับน้องหมูเด้งที่เพิ่งตื่นนอนตอนนี้กำลังทานเบรคฟาสต์อยู่ คุณแม่ชื่อเทน่า คุณพ่อชื่อโทนี่ และตัวเขาชื่อน้องหมูเด้งเขามีอายุเพียงแค่4 เดือน มันน่ารักจริงๆไม่น่า ทำให้ทุกคนอยากรู้ว่าตอนนี้หมูเด้งกำลังทำอะไรอยู่ ถ่ายไปเยอะๆยังไม่ต้องกลับมาหากัน แล้วสนุกครับพี่ อินเทรนเกาะติดตามไปกับเขาเลยนั่นคือคุณพ่อคุณแม่ของน้องหมูเด้งนะคะนี่และนี่หมูเด้งกำลังกินข้าวว้าวลิงจะทำอะไรล่ะนี่ น่ารักมากหมูเด้งนะคะเกาะติดตามมาเลยเพราะว่ารู้ว่ากำลังดัง ก็เลยพาน้องตั้งโอมาด้วยมาเจอกับน้องหมูเด้งนะจ๊ะแต่ตั้งโอบ๊ายบายสิจ๊ะ บ๊ายบาย นี่หมูเด้งมีจริงมาก4 เดือนเท่านั้นเองไปสร้างรายได้สร้างชื่อเสียงให้กับสวนสัตว์เปิดเขาเขียวไม่ได้เนี่ยดูหมูเด้งต้องดูหมูเด้ง
ครับผมสั่นอยู่ครับ
ขอคำถามนี้ 2 minutes. How you can get
เดี๋ยวแม่ไม่ยอม
Yes,
ลอง
Where you from?
ลองลองได้
Wow.
All the way to see Moodeng.
หมูแดง
Yes, you're beautiful.
Thank you.
Gracias.
เอาเหอะเอาเหอะไม่เป็นไรหรอก ค่ะ
10 กรกฎาคม 67 นะครับ แล้วก็เรามี
ค่ะ
มีการ ให้ ประชาชนได้มีส่วนร่วม การตั้งชื่อ
โอ
นะครับ การโหวตนะครับ
้ ค่ะ
ส่วนนั้นก็เลย
ค่ะ
เขาเลยออกคำว่าหมูเด้ง ก็เลย มีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมา
อ๋อเรียกว่ามีส่วนร่วมกับทั้งหมดเลยนะคะ
ใช่ภาคประชาชนเข้ามาเกี่ยวข้อง
ภาคประชาชนเนี่ยเป็นคนตั้งชื่อเหรอ
ใช่ครับ
โอ
เราให้เขาโหวต้ 3ชื่อ
ค่ะ
มีหมูแดงหมูสับหมูเด้งครับ
ค่ะ
20,000 กว่าโหวตเนี่ย ให้ผมหมูปลอดภัย เขาน่าจะมีเขาก็อยู่ในมุมของเขาครับและการมาเที่ยวชมตรงนี้เราให้โอกาสเขาเที่ยวชม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็งด กิจกรรมเสียงดังไม่รบกวนเขา ตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เขาอยู่ที่เที่ยวชม
ค่ะ
ทำให้
ทำให้เขาอยู่กับเราได้
อยู่กับเราได้อะไรได้แล้วก็การจัดการของสวนสัตว์เราก็มีความปลอดภัยอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ทั้งตัวคนและตัวสัตว์
ค่ะ
ด้วย
คือเชื่อว่าตอนนี้คนไทยเนี่ยก็มากันหมดแล้วไม่ว่าจะอยู่ภาคเหนือภาคใต้ภาคอะไรก็ตามนะคะ แต่ถ้าเกิดสำหรับคนที่ยังไม่มีโอกาสมาและคนต่างประเทศเมื่อสักครู่เจอมาจากเม็กซิโกเขาบอกมาประเทศไทยเพื่อน้องหมูเด้งโดยเฉพาะ
ครับ
มีช่องทางอะไรที่จะการรับชมหมูเด้งแบบ real time ได้บ้างไหม
ตอนนี้เองเนี่ยเรามีควบคุมแบบนะครับ
ไปแล้ว
ว่า Studio
โอ้เข้าไปทางไหน
แล้วก็เข้าไปที่ www.studio.live ก็จะขึ้นมาทันทีเราสามารถดู ไลฟ์สดได้ตลอด 24 ชั่วโมง
ไปเลย World Wide Web
ZOO
ZOO Zoo ที่แปลว่าสวนสัตว์
dio.live นะครับก็จะขึ้นใน
นี่เลย
แพลตฟอร์มของทางนั้น
ZOO Zoo DIO
ไลฟ์ครับ
Live LIVE เลยนะคะ คุณจะเห็นหมูเด้งแบบ real time เลย ดังนั้นโอ้โหน้องหมูเด้งนี่มีส่วนในการประชาสัมพันธ์สวนสัตว์ขนาดไหนท่านคะ
ก็ ต้องยอมรับเลยว่าการที่ หมูเด้งโด่งดังมา ขณะนี้
ค่ะ
ปัจจัยแรกก็คือ
เขาเป็นลูกของเจ้า โอนะคะที่นี่แรดใหญ่ตัวใหญ่มากนะคะใหญ่แล้วก็ตัวนกก็เยอะเลยนะค่ะ
ใช่ และปัจจัยที่สองที่ทำให้เขา มีชื่อเสียงในการหรือว่าในการของเขาคือ
ค่ะ
ต้องยก ของเรา
ชาคริต
ครับนฤตสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
เห็นยุ่งอยู่เมื่อกี้สบายดีนะครับใช่ครับ
พาลูกมาเหรอ ลูกโตแล้วนะเนี่ย
ฮะครับผมสวัสดี
โอ้หน้าเหมือนเลย
ครับผม
ถ่ายรูปกันหน่อยเนี่ยนี่เราอยู่พัทยาเหรอ
เปล่าครับเปล่าครับเข้ามาจากกรุงเทพนะครับ
อ๋อเพื่อมาชมโดยเฉพาะ
ใช่ก็ถ่ายรายการครับผม ครับ คนเดียวครับ
มันหลับ มันหลับใส่วะ
ขอบคุณครับ นี่มาดูเร็วพอแล้ว
มันหลับใส่แล้วตัวเอง
นี่หมูเด้งหลับใช่ไหม
ใช่
เออ
เมื่อกี้ยังไอ้นี่อยู่เลย เนี่ยเห็นยัง เนี่ย
นี่แหละ เอากล้องแบบซูมเข้าไปให้ตัวดู โอเคครับ
จากนั้นก็จะนอนแล้ว
อ่า แต่ว่าจริงๆคือเราเลี้ยง
ครับผมครับ
ตามประกบจากขึ้นไป
หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง นี่นี่นี่หมูเด้งลูกอุ้ยโตเร็วนะ ไหน เดี๋ยวย่าอุ้มเดี๋ยวย่าอุ้ม
เอาครับผม สำหรับคลิปนี้ ผมก็สิได้ <laughs> กลับบ้านแล้วพี่น้อง มีเวลาหน่อยครับ ก็ โอเคอยู่พี่น้องก็ถือว่าโอเคก็ได้เบิ่งเต็มๆอยู่ครับ บ่ได้ต่อคิวบ่ได้หยังเลยพี่น้อง
มันขาดเลยมันนี่
อ๋อนี่น้องคาปิบาร่าอยู่ตรงนี้ น้องคาปิบาร่านอน อ๋อ อาจ คลิปนี้อาจจะบ่ได้ไปเบิ่งโซนอื่นเด้อพี่น้องเด้อ เพราะมีเวลาน้อยมากแค่แวะมาซื่อครับ แต่ทีมงานอาจสิถ่ายต่ออยู่ครับผมก็สิกลับแล้ว มีเวลาหน่อยครับ หลังจากที่เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้ว ก็ตามนี่เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าน้องเขา4 เดือนกว่า4 เดือนก็โอ้มีลิงครับ ลิงพุ่นน่ะ ระวังเด้อพี่น้องเด้อถือถุงมาลิง กระชากเนี่ยโอ้กระชาก ขาดเลย เกือบไป ระวังเด้อพี่น้องเด้อข้อควรระวังคือ ลิงนี่เผลอบ่ได้กระชาก ถุงกระชากนั่นอย่างเดียว อันตรายพี่น้อง ระมัดระวังด้วยเด้อ โอ้ดูดิ <laughs> ถุงขาดเลย <laughs> โอเคพี่น้อง หวังว่าคือสิได้กลับมาอีกเนาะ ถ้ามีโอกาสนะพี่น้องนะ ถ้ามีโอกาส อาจจะได้กลับมาถ่ายอีก เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ โอเคพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามการ รับชมเด้อพี่น้องเด้อ โอเค บ๊ายบาย